อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่นะแต่ว่าผมยังเหลือตรงปลายนี้ไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ผมก็ร้อยเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการ top balance นะก็คือเราต้องใช้นะครับรางถ่าน balance แบบนี้นะครับที่จะเป็นขั้วบวกอยู่ข้างบนหมดเลยนะแล้วก็ขั้วลบอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นรางถ่านนะครับสำหรับทำ balance แบตเตอรี่เนาะนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆนะ ตามแอปตามอะไรอย่างนี้นะครับว่าไอ้เจ้ารางถ่านลักษณะแบบหน้าตาแปลกๆแบบนี้นะมันทำหน้าที่อะไรแล้วก็มันมีไว้ทำอะไรนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวให้ชมนะครับผมนะครับพอดีต้องเกริ่นนิดนึงนะครับว่าเนี่ยผมกำลังจะเอาแบต นะครับไปเปลี่ยนหรือว่าไปประกอบใหม่แบตเตอรี่ของอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะนะครับก็เลยจำเป็นต้องซื้อแบตเตอรี่ใหม่มานะครับทีนี้ก่อนที่เราจะนำไปใส่ใช้งานนะครับเราต้องทำการ บริหารจัดการแบตเตอรี่เราก่อนที่เราจะทำการแพ็คเนาะนะครับซึ่งหนึ่งวิธีที่เขานิยมกันมากๆเลยก็คือวิธีการทำ balance แบตเตอรี่นะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับยังไม่มีรางถ่านแบบนี้นะครับก็ต้องเอาแต่ละก้อนเนี่ยนะมาขนานกันซึ่งมันดูทำแล้วยุ่งยากนะซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์สำเร็จรูปมาแล้วก็จะเป็นตัวรางถ่านนะครับแต่สังเกตนะครับรางถ่าน balance มันจะไม่เหมือนรางถ่านปกติตรงที่ว่าขั้วแบตนะครับเห็นไหมมันจะหันไปทางเดียวกันหมดเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาจะเอาแบตเตอรี่ทุกก้อนนะครับมาทำการ ขนานกันนะครับผมตามจำนวน device ที่เราต้องการจะใช้งานนะอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะไปเปลี่ยนเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ 18650 นะครับจำนวน 8 ก้อนเนาะนะครับก็คือผมซื้อมาแล้วนะครับก่อนใส่เนี่ยผมยังเอาแบบนี้ไปใส่เลยไม่ได้ผมต้องทำการเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาทำการ ชาร์จ balance ก่อนนะครับหรือว่าเอามาใส่แล้วก็ทำการ balance โวลต์ให้มันเท่ากันก่อนนะครับซึ่งวิธี balance ก็ มีหลายวิธีนะแล้วแต่ว่าจะไปเลือกใช้กันนะไม่ว่าจะเป็นการ top balance นะครับหรือว่าจะเป็น วิธีการนะครับเอาไปชาร์จให้เต็มแล้วก็เอามา balance ในแพ็คแบบนี้ทิ้งไว้ก็ได้นะซึ่งก็จะเป็นหน้าที่นะครับของเจ้ารางถ่านอันนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนำมาประกอบให้ชมนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นไงแล้วก็วิธีการประกอบผมจะประกอบยังไงนะครับผมนะครับส่วนขั้วที่เขาแถมมาให้จะเป็นขั้วทองเหลืองแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุบหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นออกสีทองทองเงี้ยนะครับ ขั้วมันจะมี2แบบนะครับตัวน็อตเปล่าๆแบบนี้มานะครับแล้วก็จะมีตัวเมียแบบนี้มาให้เอาไว้ขันอัดตรงแกนทองแดงนะเพื่อทำการเชื่อมต่อ วงจรนะครับแต่นี้จะเป็นขาบวกนะครับส่วนขาลบเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นสปริงมาให้แบบนี้นะครับเพื่อทำการดันแบตเตอรี่ให้มันไปชนกับด้านขั้วบวกจะได้แน่นๆเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบให้ชมนะครับว่ามันทำยังไงเนาะนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องทำการ ประกอบเจ้าตัวขั้วเนี่ยเข้าไปในตัวรางถ่านก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่มีสปริงตัวนี้นะ มันจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวเมียนะครับ ออกมาก่อนแบบนี้ แล้วผมก็จะใส่เข้าไปประมาณนี้เนาะอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวเมียเนี่ยเข้าไปล็อกไว้นะครับ ซึ่งตัวเมียเนี่ยมันก็จะไปดันกับสปริงอยู่เวลาใส่ถ่านนะครับ มันก็จะกดลงมาแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวสปริงมันก็จะไปดันถ่านไว้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปขันแน่นมากนะ ให้สปริงมันมีการให้ตัวนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ใส่ตัวนี้ไว้นะ ไอตัวนี้ก็คือปลอกที่เราจะต้องเอาสายไฟเนี้ย นะครับร้อยเข้าไปนะ เพื่อทำการล็อกมันนะครับผมนะครับ แต่ผมใส่แบบนี้ไว้ก่อนเอาหลวมๆเนาะ นะครับ ใส่หลวมๆแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไขที่ตัว น็อตข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อทำการล็อกเนาะ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่นะ แต่ว่าผมยังเหลือตรงปลายนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ตรงนี้เนาะยังไม่ได้ใส่ตัวล็อกสาย ตัวปลายตรงนี้นะครับ connector ที่ล็อกสายตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่เนาะนะครับ ทีนี้นิดนึงนะครับ บอกไกด์นิดนึงคือตอนแรกเนี่ยผมใส่น็อตเข้าไปแล้วผมใส่ผิดไปนิดนะครับ ก็คือมันต้องมีน็อตรองที่บริเวณหัวน็อตตัวผู้ตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยไขตัวเมียนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใส่ตัวผู้เข้าไปเลยแล้วผมก็ล็อกนะครับ อันนี้คือมันน้อยไป เพราะว่าตัวรางถ่านที่เอาไว้ทำ balance เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาให้มันแบบกดนะครับ ก็คือว่าถ้าเราสังเกตตอนผมใส่แบบตอนนี้เข้าไปนะสปริงเนี่ยมันจะกดเยอะมากนะครับ คือเขาต้องการให้กระแสนะครับไหลผ่านไหลเข้าเนี่ยนะครับ เดินทางได้อย่างสะดวกแล้วก็ เหมือนกับยิ่งมันหนีบแน่นนะครับ กระแสมันก็จะไหลผ่านได้คล่องตัวหรือว่าดีกว่านะครับเขาเลยออกแบบมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาให้เรายันเกินนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ ทีนี้เวลาเราถอดนะครับเราก็ถอดได้2แบบก็คือดึงตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ค่อยๆ พลิกออกมานะครับผมนะครับ ก็ต้องตอบแบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับครับ ตอนนี้ก็ใส่ ตัวล็อกที่ด้านปลายของน็อตแต่ละตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับ ด้านหลังเนาะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟนะมาปอกสายนะครับ เพื่อจะทำการเอาฉนวนเขามาใช้นะครับ หรือใครจะใช้สายไฟแบบอื่นก็ได้นะ อันนี้ผมใช้ของเท่าที่มีนะ ผมไม่ซื้อนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ดึงฉนวนมันออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาสอดเข้าไปนะ บริเวณปลายน็อตนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับแต่ผมจะสอดเข้าไป อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับ ให้มันทะลุถึงกันนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนอยากเอาเนี้ยบหน่อยก็ปอกฉนวนใส่เข้าไปตรงกลางก็ได้นะ เนี่ยผมก็เอาฉนวนสีแดงอันนี้เนาะนะครับ มา วัดแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับตัว ระยะนะครับนี่แบบนี้เนาะแล้วก็สอดเข้าไปครับ สอดกลับเข้าไปทางเดิมของสายไฟเนาะมันจะเสียเวลาแหละนะครับ แต่เราทำใช้เองก็อันนี้แล้วแต่นะความสะดวกนะ ไม่ต้องทำแบบตามผมก็ได้นะเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จเลยทั้งแถวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านแรกนะครับ ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ จะใช้เป็นตัวนำนะครับของสายไฟ นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็คือผมหาวัสดุที่ผมมีที่บ้านนะครับ ผมไม่ได้ไปซื้อเนาะนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมมีคำแนะนำนิดนึงนะครับ คือเราจะใช้เป็นสายแข็งนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราใส่แบตเนี่ยมันจะมีการขยับครับ เราเลยจำเป็นต้องใช้เป็นสายอ่อน แต่สายอ่อนที่บ้านผมเนี่ยไม่มีเส้นใหญ่นะความโตที่เราสามารถนำมาใช้งานแล้วมัน work จริงๆ หรือว่าได้เต็มประสิทธิภาพก็คือ 2.5 square มิลนะครับ แต่อันนี้คือผมไม่มี ผมมีเป็นเส้นเล็กนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาตัดนะครับ แล้วก็มาพัน สองทบเนาะ แล้วก็เอามาร้อยเข้ากับเจ้าตัวบาร์นี้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการ พันมันเสร็จแล้วนะ มันก็จะออกมาเป็นท่าแบบนี้ แล้วก็ปลายเนี่ยนะครับ ผมตัดแล้วผมใช้ตะกั่วนะครับ ในการที่จะทำให้มันรวมกันก่อนนะ เป็นก้อนแบบนี้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่แตกมาเป็นฝอยๆเนาะ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการสอดมันเข้าไปเนาะนะครับ เราก็จะทำการสอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ จะทำการล็อกมันนะครับผม ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาตัวนี้นะ สอดเข้าไปได้เลยนะครับผมนะครับ ผมก็จะสอดเข้าไปนะครับ อันนี้เราสอดเราไม่ต้องไปทำให้มันตึงมากนะครับ เพราะมันต้องขยับได้อยู่แล้วนะครับ ไอตัว สายอ่อนตรงนี้เนาะนะครับ แล้วผมก็จะเหลือหัวสายไว้หน่อยนะครับ นะเหลือหัวสายไว้หน่อยนึงนะครับ เอาไว้เป็นที่จับอะไรก็ว่าไปนะครับ ไขล็อกนะครับ ก็คือไขไปตามปกติเลยนะครับ แบบเดิมเนาะอย่างนี้เนาะนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือล็อกอยู่แล้วนะ จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราใส่แบตนะครับ ตัวสายไฟมันจะขยับได้เห็นปะแต่ถ้าเป็นสายแข็งนะ ถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกกันเลยนะ มันจะขยับยากนะครับ ครับ แล้วก่อนจะล็อกนิดนึงนะ ผมแนะนำนิดนึงคือกดให้มันหย่อนๆนิดนึงนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับ เพราะว่าต้องให้มันให้ตัวได้นะครับ กดนิดนึงนะ ให้มันหย่อนๆนิดนึงแล้วเราค่อยล็อกนะครับ ให้มันมีท้องนิดนึงเวลามันขยับตัวเนาะ เนี่ยเวลามันให้ตัวมันจะได้มีพื้นที่นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ร้อยเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีสายไฟเนาะ นะครับ ก็ทำหย่อนๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะตัด ปลายออก2ด้านเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัดออกไปเลย นะครับ นะครับ ตัดออกไป ตัดออกไปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะครับ ว่าไฟมันจะมาถึงทุกขั้วหรือเปล่านะ ผมจะเริ่มจากขั้วลบก่อนนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ย่านโอห์มเนาะนะครับ แล้วก็วัดได้เลยนะครับ วัดสองข้างต้องไม่โดน ต้องไม่ช็อตกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ช็อตกันอยู่แล้ว มันอยู่ห่างกันเนาะ ผมก็จะวัดตรงนี้นะครับ นะครับ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้แล้วนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ top balance นะ ก็คือเราต้องใช้นะครับรังถ่าน balance แบบนี้นะครับ ที่จะเป็นขั้วบวกอยู่ข้างบนหมดเลยนะ แล้วก็ขั้วลบอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาต่อลงไปในรังถ่านแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะจ่ายไฟนะครับทำการอัดไฟนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ 4.2 โวลต์นะครับ อันนี้กระแสที่เขาวิ่งอยู่นะ มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะ เห็นไหมนะครับ มันจะวิ่งขึ้นลดลงวิ่งขึ้นลดลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ จนทุกก้อนเนี่ยนะครับ มันเท่ากับ 4.2 โวลต์ แล้วกระแสมันก็จะหยุดไหลนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ทำการ top balance อยู่ เราก็ต้องรอนะ จนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผม มันมีประจุไฟครบทุกเซลล์ที่ 4.2 โวลต์เนาะนะครับ จะสังเกตว่าแอมป์มันจะค่อยๆลดลง ยิ่งโวลต์ที่แบตเนี่ยนะครับ มันน้อยเนี่ยนะครับ เวลาเราทำ top balance แอมป์มันจะเยอะในตอนแรกนะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ linear ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ top balance เนาะ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองแหละนะครับ เอามารีวิวให้ชมนะครับนี่นะครับ ต่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ เกี่ยวกับเจ้ารางถ่าน balance แบบนี้อยู่นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีมากกว่า 10 ก้อนนะ มันจะสามารถต่อเป็น 2 ชั้นได้นะครับ มันจะมีหูตรงนี้นะอยู่นะครับ แล้วก็เอาเสาขึ้นมาต่อเป็นหลาย ๆ ชั้นได้ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะมันต่อขึ้นมาเป็นซ้อนๆกันได้เนาะนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้แล้วก็จำขั้วตรงนี้ถึงกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสงสัยว่าไอ้บาร์แบบนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะเขาออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเอาไป balance แบตก่อนที่จะนำไปประกอบนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ